ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางเกี่ยวกับ เลขหางเดียวของปูแก้วคำนะคะ โค้งสุดท้ายสายด่วนนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจัดไว้แล้วโตละ พันนะคะ เลข3โตกับโตละพันเลข2โตกับโตละพันบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับปู่แก้วคำนะคะ งวดวันที่1 มิถุนา 2566 คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ สายด่วนนะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เล่นบ้านลูก
ปู่ว่านี่นนทิยาบ่ได้โทรกลับ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะปู่
ว่าไงเราว่าฝันดีเราจะบอก
บ่ฝันดีบ่ค่ะโค้งสุดท้ายมื้อนี้มื้อออกให้ได้ชัยโยเด้อค่ะปู่
เน้นรอด
เน้นโลดเน้นโตได้ค่ะ
97ข้างบน
ข้างบน
997 3โต
997
แต่ข้างล่าง33เม็ดเดียว
ข้างล่าง
33เม็ดเดียว
33เม็ดเดียว
เนี่ย อันน้องเขามันเสียง แล้วมัน930มันมาครับผมมันก็เลยเสียง903ฝันว่าเป็นประจำเดือนนะจ๊ะฝันว่าเขาเนี่ยไม่แบ่งให้ช่วย
ค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่ค่ะปู่
เขาเนี่ย นะ
ปู่เว้าเรื่องงวดผ่านมามันบ่ค่ะ903
งาน ว่าเนี่ยมันเสียงให้
ค่ะ
97เลย997
ค่ะ
33ข้างล่างมันก็ฝันคือเก่ามันเป็นประจำเดือนที่เขา
บ่ค่ะ ว่ามันเลขเข้าแล้วบ่ค่ะปู่
เรียกเขา จะได้เขาจับได้หลายเป็นตัวละเป็นพันอย่างนี้
ปู่จัดตัวละพันเลยบ่ค่ะ997นี่
997นี่ก็ได้1,000 97นี่ก็1,000คูณ50
อ๋อ997นี่ก็พันเงิน
แม่น
97นี่ก็ พันคือกันแล้วเลข33ตัวละเท่าใดค่ะปู่
30คูณ500
อ๋อเน้นล่าง
เงินล่าง
แล้วน้องสาวปู่เพิ่นซื้อหลายอยู่บ่ค่ะ
ที่หลายอยู่ด้วย แล้ว มันฝันดีมันบอกว่าฝันดีสิว่าเรื่องของเราสัญญา
ค่ะ997
งาน นี่ยากที่ผมแค่ว่าบ่คือ
ค่ะนนทิยาจะซื้ออยู่เพิ่น บ่เป็น991มันบ่ค่ะปู่
เพราะว่าหนึ่งดับหนึ่งดับอ่ะ
อ๋อหนึ่งดับ
ข้างล่างดับสองเหลือ33
เลขดับนี่มันเคยมาบ่ค่ะปู่
เคยมาทุกอย่างงวดที่5 2 5 6งวดมันดับ 256
เคยมาอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่เคยบ่เคย เลขสูตรคำนวณสูตรใหม่เนี่ย
997นี่ ถ้าเป็นเลขฟันธงนี่ปู่ว่าตรงๆเลยบ่ต้องโตดแม่นบ่ค่ะ
ตัวใส่วิกาจะใส่ร้อยเดียว
อ๋อโตดหน่อยโตดส่วนหน่อยแต่ว่าปู่เอาตัวเน้นคือ1,000เลยแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า แม่ จะมีเท่านี้ละเลข
ค่ะนนทิยาทวนเลขปูจักน้อยหนึ่ง เลขปูแก้วข้ามโค้งสุดท้ายงวดวันที่1 มิถุนา 2566ข้างบน ปูจัดไว้แล้วตัวละพัน พันคูณร้อยคือ997เลขสองตัวกับ97ตัวละพันคือกันแต่สลับข้างล่างนี่50คูณ500คือ33แม่นบ่ค่ะปู
แม่นถูกต้อง
แยกบนแยกล่าง ล่างนี่ก็
เนี่ย
บ่ต้องไปบนแม่นบ่ค่ะปู
เขาบ่ต้องไปพูดชวนหน่อยนะคือคือฮะ
ค่ะสำหรับคนทุนน้อยนี่ จัดเลยแม่นบ่ค่ะ
จัดเลยเลย
นนทิยาขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของปูนะคะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เริ่มทอดสาธุ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะสายด่วนนะคะสายด่วนด่วนมาด่วนด่วนโค้งสุดท้ายของปู่แก้วคำนะคะเพิ่นฟันหายเลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างหางเดียวนะคะปู่เพิ่นก็บ่ได้เว้าเฉยๆนะคะปู่เพิ่นก็ซื้อนะคะน้องสาวเพิ่นก็ซื้อคือบนนี่97ตัวละพันนะคะ997กับตัวละพันข้างล่างตัวละ500คือ33นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะขอยุติแนวทางของปู่แก้วคำ สายด่วนโค้งสุดท้าย ข้างบนฟันหางเดียวข้างล่างหางเดียวตัวละพัน ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ